นมเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ชอบกินพวกนมเปรี้ยว เพื่อนๆต้องรีบตื่น เหมือนกับลูกตัวเองลูกอ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องรีบเนี่ยค่ะ ตื่นเช้าเพราะปกติน้อง กินทั้งย่ากินทั้งหลาน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อร่อยก่อนพี่กันทำงานพี่กันก็ตื่นแต่ตี 4ตี 5นะ ตอนนี้พอตี 5พี่กันไม่อยากลุกหรอก แต่ต้องลุกเพราะว่าพ่อก็ต้องเอาข้าวใส่บาตรไงพี่กันก็ต้องหุงข้าวลุกขึ้นหุงข้าวเอาข้าวใส่บาตรให้พ่อ แล้วก็ เนี่ยค่ะต้องเตรียมโน่นทำเนี่ยเสร็จแล้วก็นะเขา ก็ไม่กินนมแล้วค่ะก็เลยต้องพยายามไม่กินข้าว ให้เยอะๆเพราะว่านมก็ไม่ค่อยกินแต่ส่วนมากเขาจะชอบกิน ทำตากเอาไว้ก็อร่อยเหมือนกันอร่อยมากด้วยกินกับปลาเค็มมีความรู้สึกนะเขา ก็ไม่กินนมแล้วค่ะก็เลยต้องพยายามไม่กินข้าว ให้เยอะๆเพราะว่านมก็ไม่ค่อยกิน แต่ส่วนมากเขาจะชอบกิน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องดีครับก่อนดีครับดีครับดีครับก่อนอยู่ดีครับก่อน ดีครับดีครับก่อนดีครับดีครับก่อน อย่าดูหลานถ้าเราไม่รีบทำก็ ถ้าเกิดสมมติว่าวันไหนเราแบบเราไม่ตื่นเร็วเราตื่นช้า กินทั้งย่ากินทั้งหลาน ข้าวเหนียวหมูปิ้ง อร่อยพี่กันเหมือนคนทำงานเลยนะคะเพื่อนๆต้องตื่นเร็วอ่ะ ต้องตื่นเร็วเหมือนคนทำงานเลยเหมือนเมื่อก่อนนะเขา ก็ไม่กินนมแล้วค่ะก็เลยต้องพยายามไม่กินข้าว ให้เยอะๆเพราะว่านมก็ไม่ค่อยกิน แต่ส่วนมากเขาจะชอบกิน อยากให้เขาได้อิ่มนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้องเขาไม่กินนมเลยนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้กินนม ซื้อนมให้กินเขาก็ไม่กิน แต่เขาจะชอบกินพวกก็ต้องดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องรีบตอนเช้านะคะเพื่อนๆทำเหมือนกับ ต้องไปทำงานประจำอะไรประมาณนั้นเลยนะคะประมาณนี้ค่ะ พ่อแม่กินเยอะ เริ่มแล้วเริ่มมั่วแล้ว ค่ะ ก็คลิปดูน้องอะนะคะก็แค่ อยากให้เขาได้อิ่มนะคะเพื่อนๆเพราะว่าน้องเขาไม่กินนมเลยนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้กินนม ซื้อนมให้กินเขาก็ไม่กิน แต่เขาจะชอบกินพวก เช้าเช้า ถ้ากินข้าวเหนียวกินกับปลาเค็มก็อร่อยนะคะเพื่อนกินกับปลาเค็ม ปลากรอบเค็มที่พี่กันใส่อะที่พี่กันทำเขาก็ไม่หิวหรอกนะคะแต่ว่า ก็อยากให้เขากินตอนเช้าแล้วก็ ก่อนพี่กันทำงานพี่กันก็ตื่นแต่ตี 4ตี 5นะ ตอนนี้พอตี 5พี่กันไม่อยากลุกหรอก แต่ต้องลุกเพราะว่าพ่อก็ต้องเอา เหมือนกับคนทำงานประจำเลยนะคะเพื่อนๆก็ต้องทำกันไปแล้วก็สงสารหลานข้าวใส่บาตรไงพี่กันก็ต้องหุงข้าวลุกขึ้นหุงข้าวเอาข้าวใส่บาตรให้พ่อ แล้วก็ เนี่ยค่ะต้อง เตรียมโน่นทำเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องรีบตอนเช้านะคะเพื่อนๆทำเหมือนกับ ต้องไปทำงานประจำอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเพื่อนๆต้องรีบตื่น เหมือนกับลูกตัวเองลูกอ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องรีบเนี่ยค่ะ ตื่นเช้าเพราะปกติน้องสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องดีครับก่อนดีครับดีครับดีครับก่อนอยู่ดีครับก่อน ดีครับดีครับก่อนดีครับดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับน้องดีครับก่อนดีครับดีครับดีครับก่อนอยู่ดีครับก่อน ดีครับดีครับก่อนดีครับดีครับก่อน นะเขา ก็ไม่กินนมแล้วค่ะก็เลยต้องพยายามให้กินข้าว ให้เยอะๆเพราะว่านมก็ไม่ค่อยกิน แต่ส่วนมากเขาจะชอบกินเพื่อนๆต้องรีบตื่น เหมือนกับลูกตัวเองลูกอ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องรีบเนี่ยค่ะ ตื่นเช้าเพราะปกติน้องกิน หวายไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อน น้องก็คิดว่าข้าวเหนียวมันร้อนเขาก็เป่าใหญ่ก่อนพี่กันทำงานพี่กันก็ตื่นแต่ตี 4ตี 5นะ ตอนนี้พอตี 5พี่กันไม่อยากลุกหรอก แต่ต้องลุกเพราะว่าพ่อก็ต้องเอาพวกยาคูอะค่ะ แต่ว่ายาคูนี่เขาไม่ค่อยอยากเขาไม่ค่อยให้เด็กๆกินนะแต่ว่า น้องก็ชอบกินนะแต่พี่กันก็ให้กินวันละขวดอะไรข้าวใส่บาตรไงพี่กันก็ต้องหุงข้าวลุกขึ้นหุงข้าวเอาข้าวใส่บาตรให้พ่อ แล้วก็ เนี่ยค่ะต้อง เตรียมโน่นทำเนี่ยเสร็จแล้วก็ต้องดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องรีบตอนเช้านะคะเพื่อนๆทำเหมือนกับ ต้องไปทำงานประจำอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ป้อนข้าวหลานค่ะกินข้าวเหนียวกับหมูย่าง วันนะคะวันนี้ตอนเช้า เพื่อนๆต้องรีบตื่น เหมือนกับลูกตัวเองลูกอ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องรีบเนี่ยค่ะ ตื่นเช้าเพราะปกติน้องเขาก็ไม่หิวหรอกนะคะแต่ว่า ก็อยากให้เขาก็กินตอนเช้าแล้วก็ พวกนมเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ชอบกินพวกนมเปรี้ยว ก็ต้องดูอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยต้องรีบตอนเช้านะคะเพื่อนๆ ทำเหมือนกับ ต้องไปทำงานประจำอะไรประมาณนั้นเลยนะคะเขาก็ไม่หิวหรอกนะคะแต่ว่า ก็อยากให้เขาก็กินตอนเช้าแล้วก็ เขาก็ไม่หิวหรอกนะคะแต่ว่า ก็อยากให้เขาก็กินตอนเช้าแล้วก็ อ่ะ มัมมัม กินทั้งย่ากินทั้งหลาน ป้อนข้าวหลานค่ะกินข้าวเหนียวกับหมูย่าง วันนะคะวันนี้ตอนเช้า อ่ะ มัมมัม กินทั้งย่ากินทั้งหลานพวกนมเปรี้ยวอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็ชอบกินพวกนมเปรี้ยว เหมือนกับคนทำงานประจำเลยนะคะเพื่อนๆก็ต้องทำกันไปแล้วก็สงสารหลาน อ่ะ มัมมัม กินทั้งย่ากินทั้งหลานก็จะมั่วเนี่ยค่ะถ้วยก็จะล้าง ข้าวก็จะหุงไอเนี่ยไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อนอ้าว น้องก็คิดว่าร้อนข้าวเหนียวไม่ได้ร้อนนะคะเพื่อนๆก็เป่าใหญ่เลย <laughs> เอาไม่ร้อนไม่ร้อนอ่ะอ้าวประมาณนี้ค่ะ พ่อแม่กินเยอะ เริ่มแล้วเริ่มมั่วแล้ว ค่ะ ก็คลิปดูน้องอะนะคะก็แค่ประมาณนี้ค่ะพ่อแม่กินเยอะ เริ่มแล้วเริ่มมั่วแล้ว ค่ะ ก็คลิปดูน้องอะนะคะก็แค่เขาก็ไม่หิวหรอกนะคะแต่ว่า ก็อยากให้เขาก็กินตอนเช้าแล้วก็ ข้าวใส่บาตรไงพี่กันก็ต้องหุงข้าวลุกขึ้นหุงข้าวเอาข้าวใส่บาตรให้พ่อ แล้วก็ เนี่ยค่ะต้อง เตรียมโน่นทำเนี่ยเสร็จแล้วก็ <laughs> bye bye ก็ bye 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 เนี่ยค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆพี่กันก็แบบนี้ทุกวัน ต้องทำแบบนี้ทุกวัน ทำตากเอาไว้อะก็อร่อยเหมือนกันอร่อยมากด้วยกินกับปลาเค็มมีความรู้สึก ป้อนข้าวหลานค่ะกินข้าวเหนียวกับหมูย่าง วันนะคะวันนี้ตอนเช้า พี่กันเหมือนคนทำงานเลยนะคะเพื่อนๆต้องตื่นเร็วอะ เขาตื่นเร็วเหมือนคนทำงานเลยเหมือนเมื่อก่อนเพื่อน ต้องรีบตื่น เหมือนกับลูกตัวเองลูกอ่อนอะไรประมาณนั้นนะคะ ต้องรีบเนี่ยค่ะ ตื่นเช้าเพราะปกติน้องพวกยาคูอะค่ะ แต่ว่ายาคูนี่เขาไม่ค่อยอยากเขาไม่ค่อยให้เด็กๆกินนะแต่ว่า น้องก็ชอบกินนะแต่พี่กันก็ให้กินวันละขวดอะไรก่อนพี่กันทำงานพี่กันก็ตื่นแต่ตี 4ตี 5นะ ตอนนี้พอตี 5พี่กันไม่อยากลุกหรอก แต่ต้องลุกเพราะว่าพ่อเขาต้องเอา อ่ะ มัมมัม กินทั้งย่ากินทั้งหลานมันอร่อยกว่าหมูปิ้งอีกนะ อร่อยกว่าหมูปิ้งอีก แต่วันนี้แม่เขา หลานก็ซื้อหมูปิ้งมาให้หลานลูกเขากิน หวายไม่ได้ร้อนไม่ได้ร้อน น้องก็คิดว่าข้าวเหนียวมันร้อนเขาก็เป่าใหญ่ เนี่ยค่ะบรรยากาศตอนเช้าๆพี่กันก็แบบนี้ทุกวัน ต้องทำแบบนี้ทุกวัน